สวัสดีครับอยู่กับเกม Dead Again อีกแล้วฮะ อีกแล้ว ตรงไหนวะ วันนี้อยู่กับเกม Dead Again อีก กันเหมือนเช่นเคยแล้วก็เราจะมาตายกันหรือว่าเออแม่งทับเลย เดี๋ยวอะไรวะนะ เรียกยังไงอะ เออ มันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคาดคาดฝันบัว กระโดด ตกไปตรงนั้นเหรอ มันคือ เอ้า อะไรอ่ะ What the hell ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ผ่าน
หมับแม่ง
เฮ้ยผ่านว่ะ เอาเว้ย เอาแรกสบายเลยสเตโบ กระโดดไว้ก่อนกูไม่เชื่อมั่นนั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
นั่นไงกูว่าแล้ว อย่านะ อย่าคิด นั่นไงกูว่าแล้ว เออด่านนี้กูผ่าน สี่ด่านนี้ห้าด่านนี้กูจะผ่านได้ปะวะ
I trap into the blood and vitamins underneath. 'Cause all my niggas got it.